สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอก ลีลาวดีนะคะ ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าดอกลีลาวดีค่ะ อันนี้สีขาวนะคะ ดอกลีลาวดีก็จะมีความ เด่นที่กลีบนะคะ ที่เห็นนี้ มีมีตูมกับบานนะคะ แล้วก็ใบ ลำต้นก็ใหญ่นะคะ ให้ร่มเงานะคะ ให้ร่มเงา ก็ เป็นไม้ที่ยืนต้นแต่ไม่สูงมากนะคะ ส่วนไม้มงคลอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือ อันนี้ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรชนิดนี้ส่วนใหญ่เราเจอตามทั่วไปนะคะ ตามบ้านอาคารสถานที่ราชการนะคะ ลิ้นมังกรชนิดนี้เขาชื่อว่าดาบพระอินทร์นะคะ ดาบพระอินทร์เนี่ยเป็นลิ้นมังกรที่สูงนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่งามนี่สูงประมาณ